ครูมีครับไฟไหม้ครับ
บอกเด็กไปข้างนอกครับ
นักเรียนไปใส่รองเท้ารอข้างนอกเลยค่ะหัวหน้าไปเรียกมาแล้ว
เข้ามาโอเคเราจะห้องขึ้นแล้ว
แล้วครับช่วยกัน
ว่าไงคะคุณมีน อ๋อ อ่ะไปมีเหตุไฟไหม้ที่อาคารป .4 สาวไปตามรอง แล้วก็บอกว่าให้โทรหาเทศบาลหนองเสือ
ได้ค่ะ
ว่าไฟไหม้
เรียนค่ะรองคะเกิดเหตุไฟไหม้ค่ะผอให้โทรหาเทศบาลตำบลหนองเสือค่ะ
ชายทุกอาคารมาช่วย
ขณะนี้นะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณห้อง 4/3 เพลิงไม่สงบนะคะ ไม่สามารถดับเพลิงได้ ขอให้คุณครูและนักเรียนทุกคนนะคะอพยพลงมาบริเวณจุดรวมพลได้เลยค่ะ
ไป ไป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  ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
ผมจากเทศบาลตำบลหนองเสือ รถน้ำ1คัน พนักงานดับเพลิง3คน ขอปฏิบัติหน้าที่ครับผม
ตอนนี้ต้นเพลิงอยู่ที่อาคาร1ป .4/3 เชิญปฏิบัติหน้าที่ที่เหตุเกิดที่อาคาร4ได้เลยค่ะ
รับทราบครับ ขวาหัน
3/2มีทั้งหมด27คนวันนี้มา24คนตอนนี้ครบค่ะ อนุบาล2/1มี17คนชาย10หญิง7มาครบค่ะ
รับทราบค่ะ
ป.6/1มาเรียน37คนลงมาครบค่ะ
ป.4/3มี33คนตอนนี้เด็กผู้ชายหาย1คนค่ะ
มอบหมายรองไปค้นหากับทีมผู้ชายได้เลยค่ะด่วนเลยค่ะ
ไปไปทีมค้นหาไป
35คนครบค่ะป.4/2
ไปไปไปพาไปที่ตึกโรงพยาบาล
ผู้ป่วยรู้สึกตัวไหมครับ ไม่รู้สึกตัวโทรหาผอ.โทร1669เลยครับ มือต้องชี้เลยผอ.รองผอ.ครับ นักเรียนหมดสติ
ครับ
โรงเรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนชุมชนบึงบาครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอหนองเสือครับ
อำเภอหนองเสือโรงเรียนชุมชนบึงบาอำเภอหนองเสือ
ครับผม
นักเรียนหมดสติใช่ไหมครับ
ครับสี่คนครับ
เดี๋ยวแจ้งโรงพยาบาลหนองเสือออกปฏิบัติหน้าที่เวลานี้ครับ
ขอบคุณครับผมครับ โทรแล้วกำลังมาครับ
แล้วต้อง
มือเดียวก็ไปนั่นแล้ว
แต่ถ้าเป็นเด็กทารกจะใช้ นี่ ถ้าเด็กโตก็จะใช้มือเดียวถ้าเป็นผู้ใหญ่จะใช้สองมือ
พอครับตอนนี้เจอเด็กที่หายแล้วครับอยู่ห้อง4/3หมดสติครับตอนนี้ทีม ค้นหาได้นำมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับแล้วก็เด็กปลอดภัยแล้วครับ
เด็กได้รับออกซิเจนดีกลับสู่สภาวะปกติใช่ไหมคะ
ครับ เด็กกลับสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ถ้านั้นก็ยินดีแล้วก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราเตรียมแจ้งกับสำนักงานเขตพื้นที่ลำดับต่อไปค่ะ
ครับรับทราบครับ
ที่ดับเพลิงได้ดับไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ในการดับเพลิงได้สำเร็จลุล่วงขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขออาหาร
ขณะนี้นะคะโรงเรียนชุมชนบึงบา ได้ระงับเหตุเพลิงไหม้เป็นที่เรียบร้อยนักเรียนและคุณครูทุกท่านปลอดภัยนะคะลำดับต่อไปจะให้คุณครูประจำชั้นติดต่อผู้ปกครองให้มารับบุตรหลานกลับบ้านค่ะ